สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะวันนี้ พามาดูรถ อะไรนะ ล็อก195ใช่ไหมพ่อ ล็อก195เกียร์อะไร ZF นะ คันนี้เกียร์ ZF ราคา เดี๋ยวมาเฉลยท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวพาไปดู นี่ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ โฉมหน้าพี่ใหญ่ของเรา วันนี้ เซียนกำลังดูอยู่
โอ้ยวิ่งมันเยอะเลยรู้เลยเนี่ย อยู่บ้านจริงงามมันเนี่ย
พามาดูมาชม
ทำนำเยอะ
ชอบไม่ชอบว่ากัน ดูข้างในหน่อย เอ้ยยานี้เอ้ยนี้
เดิมเดิมรถเดิมเดิม
ประตูรถ <laughs> เดิมๆ
เดิมเดิม เดิมโรงงานเลย
แท้
อีบุเนี่ย
<laughs> อีโบบุมึงก็บ้าไป นี่
ยกหัว700ใส่เลย
เอ้ย
มาไหนแม่ดูดิข้างลบ
มึงระวังนะ ไป
อ่ะขอดูข้างบนหน่อย
ไอ้ปาล์มใส่ดีหรือเปล่าฮะใส่ดีหรือ
นี่เนาะ อ่ะชมกันแค่นี้พอละ ขึ้นไม่ได้
ตาเอาพวกนี้เลยลบๆจังไหนทางไหนก็ได้
เดี๋ยวลองครับมันเดินคือไหมพี่แดงต้องเอาตามพวกกันนะ
บอล
ใส่ไหนกันเนี่ย
รถมือเดียว
อ๋อมันก็ดีอยู่เด้ อ๋อ
เขาใส่ไง
ผมดูแล้วรถ
ใช่ไหมรถมือเดียว อีกมือนึงทำอะไร ก็
เกียร์
อีกมือนึงทำอะไร
เอาเกียร์
จับประตู <laughs> โอ้ยไม่ใช่แล้วมัวตัวกันเลยแล้ว <laughs> มาเข้าสู่เนื้อเรื่องสาระไปพาไปดู รีวิวแบบฮาๆกันเนาะ อย่าถือสาเด้อผู้ชมเลย พามาดูสภาพ ก็ตามอายุเลยเนาะ เจ้าของรถก็อายุเยอะแล้วจังวะเลยจะปล่อยออก รถก็ ลุงรถปีอะไรจ้ะ
โอ้ยตาก็ลืมไปแล้ว
อ๋อค่ะ
ตาลืม
เอกสารพร้อมโอนเนาะ เอกสารพร้อมโอน ดูรอบคันดูรอบคัน แสดงว่ายกดั้มไม่ได้ดูคัดซีไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้แล้วกำลังใส่เบ็ดอยู่
แล้ว
แล้วใส่ เล็บลงเลย ถ้าไปไกลไม่ได้แค่ใช้ยกดั้มได้อยู่ เพราะว่า
อ๋อ เราไหนปั๊ม
มันใส่เดี๋ยวแต่มันเนี่ยมันเสียมา ได้
ไปช่วยไปช่วยไปช่วย เดี๋ยวพาเดี๋ยวยก เราใส่แบตก่อนรถแกเอามาจอดอยู่ก็ ที่จอดรถด้านนอกเนอะแกก็เลยไม่ได้ใส่แบตทิ้งไว้ แกก็ถอดอะไรที่ถอดออกไปได้ที่ว่ามันพอจะมีมูลค่าหน่อยแกก็ถอดออก เพราะรถไม่ได้ใช่ อะไรอีก
หากันหน่อยเลยนี่เลย นี่เลย
แกบอกว่า
โอ้มึงดูลูกน้องมึง
แห115มาจอดไปเทียนว่ะต้องตัวประกันไว้แล้วก็
ได้ไหม
เอาเงินมาดาวว่ะ
ดูได้ไหมเออส่งได้ไหม
ได้เออใส่แบบก็ไม่ค่า เออใส่แบบนี้แหละต่อไป
อืม
แล้วใส่ไปได้ตัวตำรวจ
ยางก็ตามสภาพรถจอดนาน อืม
เอาคิดมาใส่แบตด้วยข้างบนนั่น
ค่ะรถจอดนานค่ะ
มาใส่แบตเอาลงก่อน
ไหนไหน
นี่เจออยู่ไหน
เดี๋ยวให้ดูหน่อยให้ดูหน่อยยกใจเย็นเดี๋ยวจะ
เดี๋ยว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 
อันไหนที่บอก
บวกลบคูณหาร
ลบอัน
มานี่
เออวางถูกวาง
เออเอาปั๊มยกให้แก เดี๋ยวได้ยกหัวดู
สายไฟ
อันนี้อยู่ไหน
เนี่ยเอาบวก
อันนี้ป้ายแดงเลยไม่ใช่เนี่ยแล้วเอาป้ายแดงมาไม่ใช่เนี่ย
จ้ะ
เนาะ
อืม
เอาบวกไปหนุนไปไล่นาย
ป้ายแดงจริงมือเดียว
รถมือเดียว
เอาบวกไปหนุน
อีกมือนึงทำไม เอาเกียร์
อืม
เออ
<laughs> รถใช้มือเดียว
โอ้ยมันไม่ค่อยได้ไปไหนเลยนางเลย
อืม ตามอายุไข
ถามมาอยู่ไขคนก็ไปพอไปนั่น
อืม
ตอนนั้นทำไมหาวซื้อทำไมรถ
โอ้ยเขาอยากได้ที่เขามีก็อยากได้แล้วเขา
เออคือเธอนั่นแหละเธอเห็นเขามีเธอก็ยังอยากได้
มันมียอมแพ้เขาน่ะนะ
<laughs>
ใจน่ะนะ
อายุเด็กอันนี้เนาะ
อายุเนี่ยดีมันไปบ่ได้
อืม ข้างในก็ดูโอเคอยู่นะ
เห็นไหนก็อยากได้ทีพอเขาด่าดีๆนี่แหละ
เราแต่ชอบ เดี๋ยวพาไปดูตอนยกดำยกหัว
สองคน
นักเลย
ยกได้ไหม
ได้แต่ยังไม่ถึงเวลายก
อืม จะก็เดินตามเขาทำไมต่อยต่อยต่อยนั่น
ไปมาขี้อุ้ม
ไอ้ปอยลองกุญแจรถกับพี่อู๋ไปขยับรถมานี่ไป
สูงเลยสิ
อืม
ดูเรื่องนี้ลดลงหน่อยนึง
ไปวันไป
ไปแล้วไปนู่น
ยกหัว
เห็นฉัน
อายก เออ นี่ฝุ่นรวงกล้าว มา ดูเครื่องกัน ภายนอกก่อนเดี๋ยวค่อยไปฟังเสียง
แล้วนี่ช็อตเบรก
6 UZ
มันมีช็อตเบรกในบุญเนี่ย
นี่
แล้วอยู่ในช็อตเบรก
ช็อตเบรกมันหักฉันได้ถอดเอาไว้ ช็อตเบรกมันหัก ช็อตเบรกนี่อยู่เลยเด้
นี่ ไม่ได้ ฟังเสียงฟังเสียง
ตัวที่เรา
เสียงมันดีนะ ฟังเลยฟังเลย เดี๋ยวเช็คน้ำมันก่อนเขาดูดชกดูดไปแล้ววะ
หมอเบรกมันก็หาย
หายหมด
นี่มัน หมอหล่อแข่งก็
นี่ไปแล้วไม่ถอดล้อเนาะ มีอยู่มีอยู่ จ้ะ ไปได้ เอาลมก่อนเดี๋ยวปั่นลมก่อน เสียงดี ฟังเสียง รถคุณปู่รถคุณปู่ GVS หรือเปล่า
เอาใบก็คือ
เอาไปเอาเขียงนะ เอาหลุดดูเงียบเงียบ
เบาเลย แม่หางเนี่ยเบาเลย
กินแล้วนะ
ได้รูดงานกันเหรอ
อ้าวไม่ติด เออ โอเค
ของแท้
ใบแท้ใบแท้
แกก็ไม่เคยรูดเนาะ
มึงถ้าเกิดรถกูดังอย่างนี้นะกูถอดโยนทิ้ง
ในคนไอ้นั่นดูดไม่บอก เอาเคยร้อยเมื่อไหร่
นู่นไม่เคยรูดเลย
เอาไหม
อันนี้อยู่ตรงนี้ ขึ้นไหม ลมไม่ขึ้น เดี๋ยวกำลังมีปัญหาตอนนี้นิดนึงลมไม่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะอย่าไปเดินไปไหนนะ ดูก่อนนะ สภาพก็ตามสภาพเนาะ ยังว่ารถไม่ค่อยได้ใช่ ก็น่าจะมีโทรมกันบ้างอะไรบ้างแหละแล้วแต่คนชอบ ถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจชอบก็ มา คุยราคากัน รั่ว เออ มันไม่ขับ โอเค มันอาจจะยกลูคัสซีได้ดอกนั้นก็ เออ เดินมองกันสักรอบสักรอบเดินชม
ไม่ดูออกตรงไหน
นี่ออกตรงนี้
ชม ทรงก็สวยอยู่นะแต่ว่า ทรงแบบดูแบบแข็งแรงดี รถมันไม่ค่อยได้ใช้มันก็ต้องมีแบบ คราบน้ำมันธรรมดาแหละ ใช่ไหมตามกาลเวลาของมันด้วยอะไรด้วย คันนี้เป็นเกียร์ ZF ด้วย เกียร์ ZF ฟังเสียง มันเสียงใช้ได้อยู่นะ เครื่องดี ซีก็ดู แต่ว่าดูตรงนี้มันก็จะไม่ค่อยเห็นเหรอ ค่ะ ต้องยกดำเนาะจะได้ยกดำไม่ได้ คันนี้ยาวเท่าไหร่
6 เมตร
6 เมตร
จ้ะ
พอดี
จ้ะ
ยาว6 เมตรพอดี ลมรั่วลมรั่ว
เดี๋ยวให้แข่งครับเช็ค
เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสแล้วเราจะได้กลับมาดูคัสซีกันเนาะ ว่าคัสซีมันจะเป็นแบบไหน ดำตอนดำจังหวะดำขึ้นเป็นยังไงเนาะ เอาเลย ค่ะก็น่าจะได้ชมกันประมาณนี้แหละเพราะว่ารถ ลมมัน รั่วออกเนาะ รถแกไม่ได้ใช้นาน ก็ น่าจะมีประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดมีโอกาสเราน่าจะได้มายกดำดูเดี๋ยวลุงเจ้าของรถแกจะเตรียมรถให้พร้อมกว่านี้ เนาะยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามคอยชมด้วยนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ